สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะแนะนำการสร้างปกของ Google Classroom ของเรานะคะ ให้มีลักษณะที่เราต้องการ มีลักษณะที่เป็นเราเป็นเอกลักษณ์ของเราอะค่ะ ซึ่งจะแตกต่างไปจากธีมหรือธีมที่มันเป็นลักษณะมาตรฐานของ Google Classroom นะคะ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องทราบก็คือสีของภาพที่เราออกแบบมาเนี่ยนะคะ ที่แสดงบนปกของ Google Classroom เนี่ยจะแตกต่างจากภาพที่เราออกแบบมา เนื่องจากว่าบนปกของ Google Classroom เนี่ยเขาจะมีธีมสีของเขาอะนะคะ ปนอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นธีมสีตรงเนี้ยมันก็จะทับกับภาพของเราอีกทีนึง ดังนั้นมันจะทำให้ภาพของเรานะคะ สีเข้มขึ้นนะคะ สีเข้มขึ้นแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากที่จะออกแบบปกห้องเรียนของเรานะคะ ให้มันเป็นลักษณะของห้องเรียนของเราเลยเป็นลักษณะของเรา ก็ไปดูการออกแบบกันค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาที ง่ายๆเลย ไปเปิด PowerPoint นะคะ ก่อนอื่นไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ไปที่ออกแบบ ขนาดสไลด์ ขนาดสไลด์กำหนดเอง เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษให้อยู่ที่ 800 คูณ 200 พิกเซลนะคะ ความสูง 200 พิกเซล ปรับให้พอดีค่ะ ได้ค่ะ ได้ขนาดของภาพเรามาแล้วนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ ถ้าของใครไม่ขึ้นให้ไปดูที่มุมมองนะคะ นี่ก็คือไม้บรรทัดเนาะ แล้วก็เส้นบอกแนวค่ะ ถ้าอยากให้มีเส้นบอกแนวก็คลิกนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการแบ่งส่วนต่างๆของปกของ Google Classroom ตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนเขาเข้าเรียนโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ย หน้าจอที่แสดงผลนะคะ ก็จะเต็ม เด็กเขาก็จะเห็นภาพปกตรงนี้เต็มเหมือนกัน แต่ถ้าเขาเข้าโดยใช้มือถืออย่างเงี้ยนะคะ ภาพปกจะแสดงประมาณเศษ3ส่วน4ดังนั้นเราจะสร้างเส้นแนวตรง 5.5 อีกเส้นนะคะ เอาเมาส์ไปที่เส้นจะเป็นลักษณะแบบนี้กด Ctrl แล้วก็คลิกดึงเส้นออกไปที่ 5.5 นะคะ ได้มาแล้ว ตรงนี้จะมีรายละเอียดของชื่อวิชา ชั้น แล้วก็พวกรหัสเข้าห้องลิงก์ของ Meet อะไรพวกนี้อยู่ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับตรงนี้นะคะ จะออกแบบในโซนนี้แทน ไปที่รูปแบบพื้นหลังนะคะ จะเป็นตรงนี้ก็ได้หรือถ้ามันไม่ขึ้นคลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลัง ไปเติมสีกันก่อน จากนั้นแทรกรูปภาพรูปเรา อยากตัดให้เป็นวงกลมนะคะ ง่ายๆเลยคือไปที่ crop ตัดลูกศรเล็กๆตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไป crop ตัดตามรูปร่าง เลือกจะตัดให้เป็นวงกลม ได้แล้ว ย้ายตรงนี้มา แนะนำเว็บไซต์ที่ใช้หารูปเนี่ยนะคะ ส่วนตัวชอบใช้ freepik.com ถ้าค้นใส่คำค้นคว้าตรงนี้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็จะได้ภาพที่สวยๆงามๆเยอะมากเลย ภาพนะคะ จะเป็นภาพถ่ายก็มี ภาพถ่ายเป็นภาพที่เป็นแอนิเมชันนะคะ หรือจะเป็นแบบแนวลายเส้นก็สวย เอารูปนี้ คลิกเข้าไปที่รูปกดดาวน์โหลด ฟรีดาวน์โหลด ขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ เราไปดูว่าอยู่ที่โฟลเดอร์ใด ไฟล์ของเขาจะเป็นไฟล์ที่ถูก zip มาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหนังสืออัดแพ็คมา เพราะฉะนั้นเราไปที่คลิกขวา Attach to นะคะ ก็จะอยู่ในรูปของโฟลเดอร์ คลิกเข้าไป เอารูปภาพมา ลากลงมาเลยนะคะ ได้แล้วไปที่เดิม crop ตัด อยากตัดให้มีรูปทรงแบบใดนะคะ ก็ตัดเลย ขอเป็นวงกลมเหมือนกัน ต่อไปเพิ่ม Facebook นะคะ ขอโลโก้ Facebook คัดลอกรูปภาพ วางเลย Ctrl V เรียบร้อย ไปบันทึกเลยค่ะ ไฟล์ บันทึกเป็น เรียกดู บันทึกไว้ที่เดสก์ท็อปนี่แหละ ปก Google Classroom เป็น JPEG นะคะ JPEG ไฟล์ บันทึก มีอยู่แล้วบันทึกซ้ำใช่ไหมใช่ สไลด์นี้เท่านั้น ได้มาแล้วเดี๋ยวไปแอบดูหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราจะมีปก Google Classroom แบบของเรา ทีนี้ไปที่ Google Classroom นะคะ ปก Google Classroom อัปโหลด ปึ๊บ รอสักครู่นะคะ เปลี่ยนใหม่แล้ว เนี่ยนะคะ ได้มาแล้ว ปก Google Classroom ที่เป็นห้องเรียนของเราและเป็นปกของเราที่ไม่เหมือนใคร โอเคค่ะ อย่าลืมกดถูกใจหรือกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ